ขอเสียงตบมือให้กับพี่เวฟสารินหน่อยครับผมเย่ มาแล้วฮะ
สวัสดีครับคุณตุ้ย
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่เวฟครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เจอกันบ่อยนะเราเนี่ย
<laughs> อันนี้เจอกันนอกรอบบ่อยครับกับพี่เวฟนะฮะ
เป็นยังไงวันนี้มาที่นี่
วันนี้โอ้โห ผู้คนเยอะแยะมากมายนะฮะสงกรานต์โดนแบนงานไปหลายงานอยู่
โอ้ยอันนั้นเราไม่พูดถึง
นะฮะ
วันนี้สงบแล้วนะครับมีแต่ความสุข
วันนี้เราก็ได้มาใช่ครับมีเอ่อมามามีความสุขกันที่ห้างแห่งนี้นะครับผมจะติดอ่างไปไหนวะเนี่ยครับผม
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าสถานทิเบศครับผม
ครับผม ถูกต้องครับ ครับผมกับสงกรานต์ festival ของเราวันนี้ฮะ
ฮะ โอ้ยเขามีเขามีมาหลายวันแล้ว
ฮะ
เอ้ยเดี๋ยว คุณเขินอะไรหรือเปล่า
ผมเขินหนวดพี่เวฟนี่แหละเจอครั้งสุดท้ายไม่มีหนวดมาเจอ
อ้าว
อ่ะ
อุ้ยใครเหยียบเท้าครับลูก
ไม่มีฮะเขากรีดให้ผมฮะ วันนี้
ไม่เราอยากเปลี่ยนลุคเราอยากเปลี่ยนลุค
อ๋อแต่แต่แต่ดูโอเคไหมพี่
นะฮะ ครับผมไปเป็นชาวไร่ชาวสวนแล้วตอนนี้นะฮะ
ครับ ครับผมก็ก็ฝากไว้ด้วยกับเห็ดโคนของพี่เวฟนะครับพี่เวฟกำลังปลูกเห็ดอยู่
ครับผม เอ้าเขาคิดว่าเราพูดไม่จริงนะเนี่ย
นะฮะ นี่เราผมพูดจริงๆเนี่ยเอาหัวเราะอะไรกันเนี่ย
พูด นะฮะ
ดาราจะปลูกเห็ดบ้างไม่ได้หรือไงครับ
ครับผม ยืนยักยืนนะ
ครับก็เดี๋ยวรอดูอะไรนะโอ๊ย
เฮ้ย
อะไรเล่า
เฮ้ยผมผมผมมีปัญหากับ backstage แน่ๆวันนี้ นะฮะ นี่แกล้งตุ้ยหรือแกล้งผม
ไม่มีใครเขาสงสัยไปโดนปิดเปิดเปิดเปิดอยู่นะฮะนะ
แน่ อ่ะเรามีของรางวัลมาแจกอีกแล้ว
ถูกต้องครับพี่เวฟ
ตุ้ย
จะแจกกันง่ายๆมันก็
สักสักห้าคน
ได้ไม่มีปัญหาครับชูมือเลยครับ แล้วขอความแบบว่าอ่ะไม่ต้องใช้แฟนคลับก็ได้อ่ะ
อ่ะมา
มาเดี๋ยวผมไปรับเลยผมไปรับถึงมือเลยอยู่ไหนฮะ
มีไหมฮะขอห้าคนครับ
เขามีของรางวัลมาแจกกันนะครับ
และห้าคนนี้นะครับจะได้ถ่ายรูปร่วมกับพี่ด้วย
นี่มาแล้วครับหนึ่งท่าน
หนึ่งท่าน
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่แฟนคลับนะฮะ ใช่ใช่ใช่ครับเป็นเป็นเป็นแฟนคลับผมอะครับ
เป็น
ก่อนอื่นพี่ผมผมผมไม่ค่อยมีแฟนคลับผู้ชายเป็นตุ๊ดปะเนี่ย
ครับผม
ไม่ได้เป็นครับโอ้ดีใจมีแฟนคลับผู้ชายด้วย
เสียงต่ำขนาดนั้น
ขออีกสี่คนครับมาแล้วมาแล้วนี่
มาแล้วนะครับ คุณพี่
อันนี้
นี่
ตัวกวาดรางวัลตามงานต่างๆเลยนะครับคนนี้
ก็คุณพี่นี่แหละที่ฝากข้อความถึงตุ้ยเมื่อกี้นะฮะ
ฝากว่าอะไรฮะ
จะเกณฑ์ทหารแล้วรักษาสุขภาพด้วย เอ้า
เอาเอาขึ้นมาเลยเมื่อไหร่ทางนี้
คุยกับพี่เขา เอ้ามา
พี่เขาให้ขึ้นมาด้วยนะฮะสามแล้วครับ
น้องก็บอกว่า
มาครับสี่
หนู มีไหมฮะมาขึ้นมาเลยครับ
ใส่ใส่เสื้อซะไม่รู้เลยว่าแฟนคลับใครนะฮะ
หนูไม่รู้พี่เขา มา
มาละสี่สี่คนครับเจอหน้าแล้วหัวเราะกันเองพี่พี่เวฟงงปะล่ะครับ
อ้าว ยังไง เออ
บอกว่าอุ้ยมาเจอกันเกมนี้อีกแล้ว คราวนี้เลย
เวเวทีที่แล้วก็เพิ่งเจอกันไป
อะไรนะอีกคนเดียวเท่านั้นนะ
อ่ะอีกหนึ่งคนครับ
หนึ่งคนครับ
มีไหมฮะ
คนเดียวคนเดียวอ่ะเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว
มีไหมฮะมีไหมฮะ
มาครับมามาเลยมาเลยฮะมามามาไกลด้วยนะฮะ
มาเลยครับมาเลยนะฮะ
เหมือนเหมือนจะเสื้อเขียวใช่แฟนคลับต้นไหมฮะ ไม่ใช่นะฮะอ่ะ
มาครับมา แฟนคลับตุ้ยนะครับเห็นถือให้อยู่นะฮะ
นี่มาแล้ว
เชิญเชิญ อ่ะทีละคนสัมภาษณ์ก่อนว่าชื่ออะไรกันบ้าง
ครับผมเอามายืนเรียงแถวครับ
เริ่มจากผม
อ่ะครับ
ชื่ออะไรครับ
เอค่ะ
คุณเอนะครับอ่ะอีกสักรอบครับคุณพี่ครับ
นี่ครับ
อ๋อ
เขิน
สนุกมากคุณพี่